ครับสวัสดีครับเอ่อ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้อยากจะขอสัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับเรื่องกรณีเพลงเพื่อนหายเพราะขายตรงครับที่กำลังเป็นประเด็นร้อนอยู่เลยครับพี่
ครับ ครับผม
โอเคครับคำถามแรกผมขออนุญาตถามก่อนครับพี่
ครับ
ว่าที่มาที่ไปจุดเริ่มต้นของการแต่งเพลงเพื่อนหายเอ้ยเพื่อนหายเพราะขายตรงเนะครับ
<laughs> ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเพื่อนหายมาขายอ้อมแล้วครับ
มัน ครับพี่มันมีแรงบันดาลใจไงครับ
ก็ ก็เจอคนใกล้ตัวครับที่ เอ่อ มาชักชวนมาทำอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่พูดกันตรงๆอะนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าขายความฝันเน้นแต่เรื่องความรวยอะไรเงี้ยอยากประสบความสำเร็จ เจอคนรอบตัวเป็นอย่างนี้เยอะครับ ก็เลยแบบเอามาเขียนเป็นเพลงครับ
อืม อ่าเนื้อหาของเพลงเนี่ยครับพี่คือก่อนที่เราจะแต่งเพลงเนี้ย
ครับ ครับ
คือมุมของเรานี่คือที่จุดมุ่งหมายของเรานี่คือเป็นการเสียดสีหรือว่าเป็นการตีแผ่ในเรื่องของความเป็นจริงหรือไงครับพี่
ก็เหมือนกับเสียดสีคนทำอาชีพนี้ครับก็ยอมรับตรงๆว่าเสียดสีคนทำอาชีพนี้ที่ไม่มีจรรยาบรรณนะครับ
อืม อืม
อย่าไปเหมารวมว่าผมไปว่าคนขายตรงทุกคนทุกอาชีพมีทั้งคนดีและคนไม่ดีครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่ของอาชีพนั้นจะเป็นยังไงก็ต้องให้สังคมสังคมเป็นคนบอกนะครับว่าส่วนใหญ่ของคุณเป็นยังไง
อืม
อันนี้ผมเป็นคนตัดสินไม่ได้ต้องเป็นคนในสังคมที่เป็นคนตัดสิน
อืม ครับ
ครับ
ในชีวิตจริงของพี่อุ๋ยนะครับ
ครับ
เราได้มีเอ่อทัศนคติหรือว่ามองยังไงกับธุรกิจขายตรงเคยได้รับการชักชวนหรือยังไงครับ
ผมศึกษานะครับ
ครับ
ไอ้พวกคนขายตรงที่บอกผมไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยครับ ผมอ่านมาหมดแล้วครับ ทำไมจะไม่รู้ครับ ผมรู้ว่ามีหลายแบบครับ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาแทบทั้งชีวิตเนี่ย แล้วคนรอบตัวผมเจอมา ผมอาจจะซวยมั้ง
อืม
เอ่อ ผมเจอแบบนั้นมาครับ ก็เลย ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ ไม่รู้จะพูดยังไง ผมก็รับฟังเขานะว่าเขาเป็นส่วน
ครับ
ส่วนน้อยโดนเหมาไปด้วย แต่ว่าที่ผมเจอมามันเป็นแบบคนไม่ค่อยมีมารยาทหรือแบบหลอกลวงอ่ะ พูดหมกเม็ด ถึงธุรกิจคุณถูกกฎหมายมีใบอนุญาต แต่วิธีเชิญชวนหรือพาคนเข้าสู่ธุรกิจเนี่ย
อืม
มันไม่จริงใจแล้วก็ เอ่อ แบบไม่มีมารยาทนะครับ มันก็เลยที่ผมเจอมานะครับ จะเป็นแบบนั้นในมุมมองผมเนี่ยผมเข้าใจว่ามีคนที่ดี เน้นขายสินค้าด้วยคุณภาพ
ครับ
พัฒนาตัวเองก่อนเนี่ย
อืม
มันทุกเรื่องอะครับ ที่เขาพูดมาทำไมผมจะไม่รู้ ทุกอาชีพครับ
ครับ
ต้องพัฒนาตัวเองก่อนทั้งนั้น
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปลองใช้สินค้า ใช้จนตัวเองรู้สึกว่ามันดีจริงชอบ เราค่อยไปขาย
อืม
อาจจะไม่ต้องขายด้วยซ้ำ เพราะธุรกิจเครือข่ายเขาไม่ได้เน้นขายของนะครับ
ครับ
เขาเน้นพัฒนาคน
อืม
ต่อกันไปเรื่อยๆ เพื่อใช้สินแค่ใช้สินค้าของตัวเองประจำวัน ใช้กันใช้สบู่แชมพูยาสีฟันใช้ของตัวเองเนี่ย หรือเป็นอาหารเสริมก็แล้วแต่ ใช้อยู่ทุกวี่ทุกวันโดยส่วนตัว แต่เป็นจำนวนมากๆ เป็นเครือข่าย
อืม
เขาก็มีรายได้แล้ว อันนี้ผมรู้ครับ ทำไมจะไม่รู้
อืม
แต่ปัญหามันคือการไม่ได้พูดตรงๆไงครับ
อืม
คนที่เขามีปัญหาโดนหลอกลวงหมดเนื้อหมดตัวเป็นคดีความกันเยอะแยะ
อืม ครับ
มันก็มาจากบริษัทที่ มีจดทะเบียนถูกต้อง มีเอกสารถูกต้อง แต่สุดท้ายแล้วพอ มีการโกงกันเกิดขึ้นเจ้าของบริษัทโกงเงินหนีไปคนที่รับผลกระทบเขาแยกไม่ออกหรอกครับอันไหนแชร์ลูกโซ่อันไหนมันนี่เกมอันไหนขายตรงคือเขาเอาคำว่าขายตรงไปใช้กันจนพังอ่ะแต่คนขายตรงที่มีคุณภาพสินค้ามีคุณภาพเขาก็ยังอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ไม่รู้กี่สิบบริษัท
อืม ครับ
แปลว่าของพวกนั้นก็ต้องมีคุณภาพจริงหรือไม่ก็ได้รับรายได้จากคนที่เข้ามาแล้วก็สู้ไม่ไหวออกไปก็มีรายได้คนที่เข้ามาแล้วสู้ไม่ไหวออกไปอีกเยอะแยะมากมายครับ
ครับ พี่อุ๋ยคิดว่าเอ่อตรงท่อนไหนหรือว่าตรงส่วนไหนเป็นพิเศษไหมที่มัน ไปกระทบจิตใจของเขาอะครับ
สำหรับผมแล้วถ้าของเขาไม่ได้เน้นที่ความรวยนะครับไม่ได้เน้นประสบความสำเร็จ เขาก็ไม่ต้องเดือดร้อนกับเพลงนี้นะครับเพราะเพลงนี้ผมก็พูดว่าเฮ้ยฝันว่าพวกเราทุกคนทำได้พูดถึงเรื่องเงินพูดถึงความสำเร็จความรวยเป็นหลัก แต่ถ้าว่าของคุณความสำเร็จในชีวิตเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันต้องบอกความสำเร็จของเราคือการมีครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขอันนั้นมันก็คนละเส้นทางกันแบบไม่ต้องต้องรวยมากก็ได้
อืม
ก็ไม่ต้องเดือดร้อนกับเพลงนี้อย่างที่เห็นคุณพี่ผู้หญิงออกมา ไม่เห็นด้วยโวยวายก็เขาสุดท้ายก็สรุปว่าไม่เห็นด้วยกับแค่ชื่อเพลงอะไรเงี้ย ก็ผมก็เปลี่ยนชื่อเพลงให้ผมว่าก็น่าจะโอเคเพราะเนื้อเพลงมันก็
อืม
ไม่ได้มีการต่อว่าอะไรเลยนะครับ
อืมพี่อุ๋ยขออนุญาตครับทำไมถึงตัดสินใจเปลี่ยน
ครับ
เพื่อลดความขัดแย้งหรือไง
ผมรู้ เอ่อเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนที่ขายผมรับฟังเขานะคนที่ขายตรงน้ำดีมีคุณภาพมีจรรยาบรรณ มีอยู่จริงแล้วคนพวกนั้นถ้าเขาโดนเหมารวมไปด้วยเขาบอกว่าไม่ยุติธรรมกับคนเหล่านั้น เขาเป็นเสียงส่วนน้อยที่ไม่ได้รับความยุติธรรมซึ่งผมก็รับฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าผมเดือดร้อนไหมถ้าผมจะเปลี่ยน ชื่อเพลงเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรผมโทรไปติดต่อกับฝ่ายทำดิจิตอลดาวน์โหลดผมก็ถามเขาว่าเปลี่ยนแล้วเราวุ่นวายเดือดร้อนอะไรไหมบอกไม่ครับเปลี่ยนได้เลยถ้าพี่อยากเปลี่ยน บอกเอาถ้าไม่เดือดร้อนก็เปลี่ยนให้เขาได้เลยเพราะว่า ผมจะเดือดร้อนอย่างเดียวคือถ้าผมมายึดอีโก้ตัวเองว่าไม่ยอมต้องไม่แพ้
อือฮึ
แบบมาด่ากูกูไม่ยอมผมก็ไม่รู้ว่าจะทะเลาะไปทำไมแล้วก็ไม่รู้จะยืดเยื้อกระแสดราม่าไปทำไมเพราะผมไม่ใช่คนปลุกระดมม็อบที่ขายความขัดแย้งผมไม่ใช่นักการเมืองที่หากินในการทำแบบนั้นเพราะนั้นถ้ามันทำให้ดราม่าจบเร็วได้ไม่เขาสบายใจได้ ผมก็เปลี่ยนให้ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
พี่อุ๋ยครับเอ่อ เพลงเนี้ย
ครับ
ก่อนที่จะแต่งเพลงนี้
ครับ
ต่อก่อนที่จะปล่อยเนี่ย เตรียมใจไว้ไหมว่าจะโดนมีเรื่องเนี่ย
คิดไหม ไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นขนาดนี้นะครับก็คิดแค่ว่าถ้าไม่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาก็คงไม่ต้องร้อนตัวแล้วคนที่เป็นอย่างนั้นถ้าเขาจะไม่ถูกใจขึ้นมา มันก็เป็นเรื่องที่ดีที่เขาจะได้กลับมาย้อนมองตัวเองถ้าโดนกระแสสังคมถ้าเพลงนี้มันเป็นกระแสขึ้นมาอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เขาต้องย้อนกลับไปมองตัวเองว่าเออการที่เขา หากินแบบนี้เนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบตัวหรือเปล่าถ้าเป็นเนี่ยถ้าเขามีสติปัญญาสักนิดนึงเขาจะได้ ปรับปรุงตัวแต่ถ้ายังมาโกรธมาเกลียดผมอยู่คิดว่าการทำแบบนี้เนี่ยแบบ เออไปเหน็บแนมไปดูถูกเขาอันนี้ผมว่า เพลงผมมันไปเปลี่ยนแปลงสังคมไม่ได้หรอกครับ
อืม
มันอยู่ที่ตัวคนขายธุรกิจพวกนี้มากกว่าว่าเขาจะปรับปรุงตัวยังไง ผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะ การทำแบบนี้เพราะว่าคนที่ค้าขายแบบไม่มีจรรยาบรรณเขาก็หากินยากขึ้นคนรู้ทันกันหมดละ
ครับ
แต่ละคนที่มีจรรยาบรรณเป็นสีขาวเนี่ย
อือฮึ
เขาก็หากินง่ายขึ้น เพราะว่าเขาโดนสกรีนแยกออกจากกันแล้วว่าขายตรงประเภท
อือฮึ
สีดำกับสีขาว
ครับ พี่อุ๋ยครับในฐานะคนทำงานศิลปะเนี่ยการแต่งเพลงสะท้อนสังคมหรือว่าแต่งแต่งเพลงเสียดสีขึ้นมาสักเพลงเนี่ย
ครับ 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 ครับ
แล้วเอ่อพี่คิดว่ามันจะช่วยเปลี่ยนแปลงสังคมหรือว่าเปลี่ยนแปลงความคิดคนได้ไหมครับ
ผมเชื่อว่ามันทำให้คนฉุกคิดครับ เหมือนตั้งคำถามมากกว่า ส่วนคำตอบเนี่ย สังคมเขาจะออกไปหากันเองจากแหล่งอื่นๆ จากข่าวสารข้อมูลคนรอบตัว ผมเป็นแค่คนเปิดประเด็นเฉยๆ แล้วก็การเปิดประเด็นแบบนี้ ผมว่าคนทำเพลงทำงานศิลปะที่สะท้อนสังคม
อืม
ก็ต้องยอมรับอยู่แล้วว่ามันต้องมีเรื่องที่คนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เหมือนกับคาราบาวสมัยก่อนทำเพลงเพื่อชีวิตสะท้อนสังคม ก็จะมีทั้งเรื่องการเมืองเรื่องอะไรที่แรงกว่านี้อีก ก็มีทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ครับแต่ในขณะเดียวกันนอกเหนือจากการทักท้วงวิพากษ์วิจารณ์ของกลุ่มนักธุรกิจขายตรง
ครับ
คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ทั้งใน Facebook ทั้งใน YouTube อะไร feedback เป็นไงพี่
ผมตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าผมเห็นแต่ฝั่งที่ที่ที่เป็นของผมใน Facebook ผมหรือคนที่เห็นด้วย
อืม
ฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเขาอาจจะมีเว็บไซต์หรือกลุ่มแฟนเพจของกลุ่มคนทำธุรกิจเครือข่ายอะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะมีความเห็นฝั่งนั้นที่ผมไม่ได้เข้าไปเห็นนะครับ ถ้าฝั่งที่เฉพาะผมเห็นเนี่ยก็ก็เยอะมากที่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมทำแล้วก็คนที่ทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงเนี่ยเราเป็นน้ำดีเข้ามาชื่นชม แล้วก็บอกว่าไม่มีปัญหาเลยแม้กระทั่งชื่อเพลงก็หลายคนครับ
เพลงเราปล่อยออกมาไม่ถึง เดือนเนาะ
โอ้ยสามสี่วัน
สามสี่วันแล้ว
ครับ
เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หรือว่ามีคนพูดถึงนี้ถือว่าประสบความสำเร็จไหมพี่
ถ้าคำว่าประสบความสำเร็จสำหรับผมนะ คือเกิดการเปลี่ยนแปลงกับธุรกิจนี้จริงไอ้พวกที่เป็นแชร์ลูกโซ่หรือมันนี่เกมเนี่ย คนรู้ทันมากขึ้น โดนจับจัดระบบจัดระเบียบด้วยภาครัฐ
อือฮึ
ด้วยการออกกฎหมายมากขึ้นเนี่ยผมเรียกว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
แต่ถ้าว่าลากยาวแล้วให้คนทะเลาะมานั่งด่ากันด่ากันไปด่ากันมาไปเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าเราเราเป็นกระแสแล้วเพลงมันดังเพราะคนทะเลาะกันเนี่ย ทะเลาะกันยาวไปเรื่อยๆผมว่ามันก็ไม่ได้เรียกว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับผมผมถึงรีบเปลี่ยนชื่อให้มันแบบ
อืม
จะได้ไม่ต้องดราม่ากันต่อครับ
อืมคือก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองพ่ายแพ้หรือว่าเสียหน้าอะไรไงใช่ไหมพี่
มันไม่โอ้โหไม่ครับ ผมว่ามันไม่มีคำว่าแพ้คำว่าชนะเลยครับ
ครับ
เรื่องนี้มัน ผมไม่ได้เข้าไปอยู่ในการแข่งขันซะด้วยซ้ำครับเลยไม่มีคำว่าแพ้คำว่าชนะครับ
อืมครับพี่ ถ้าสมมติมีพวกนัก กลุ่มนักธุรกิจขายตรง
ครับ
ทั้งคนที่ทำอย่างถูกต้องเนาะทั้งคนที่เอ่ออาจจะทำอย่างไม่ถูกต้องอย่างที่เรา เขียนในเพลงเนี่ยฟังอยู่พี่อยากจะเอ่อ
ครับ
ใช้พื้นที่ตรงนี้พูดอะไรไปถึงเขาไหมครับ
สำหรับคนที่ทำธุรกิจขายตรงถูกต้องครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็อาจจะแบบ คุณอาจจะเสียกำลังใจไปบ้างนะครับจากกระแสสังคมตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ครับคุณทำได้คุณทำได้คุณทำได้ครับก็คุณ train มาไงคุณก็ train ต่อไปนะครับแต่ว่าอยากจะฝากก็เรื่องคุณน่าจะเรียนรู้แล้วล่ะจากสังคมที่เขาสะท้อนออกมาว่าเรื่องมารยาทในการขายอะไรเงี้ยเป็นยังไงเขาน่าจะรู้แล้วล่ะ
อืม
ผมคงไม่ต้องฝากอะไรแต่ว่าส่วนคนที่ทำผิดจรรยาบรรณเนี่ยเออก็ถือว่า เรียกว่าเพื่อนเตือนเพื่อนกันแบบหยิกแกงกันหยอกนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ขำด้วยไม่ตลกโดนคนด่าเยอะแยะอันนี้มันก็อยู่ที่คุณจะเลือกการใช้ชีวิตต่อไปนะว่าคุณจะทำแบบเดิมต่อไป หรือว่าคุณจะปรับปรุงตัวเองถ้าคุณไม่ปรับปรุงตัวเอง คุณก็เตรียมรับสิ่งที่จะตามมาแต่ว่าคุณปรับปรุงตัวเองแล้วผมก็ยินดีด้วยครับคุณคงเจอชีวิตที่ดีขึ้นครับ
นิดนึงครับอ่ากระแสดราม่าที่มันเกิดขึ้นครั้งเนี้ยพี่
ครับ
เรามันมันให้ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรไหมในยุคโซเชียลในยุคในยุคอะไรแบบนี้
ผมรู้สึกว่าคำว่าไทยมุงเนี่ยครับเป็นคำที่มีมานานแล้วนะครับแล้วก็กลายว่าเมืองไทยทุกวันนี้มีกระแสดราม่ากันได้ง่ายทุกเรื่องเลยนะครับ แบบจะเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นนิดหน่อยก็เป็นดราม่าแล้วยิ่งเป็นโซเชียลมีเดียด้วยคนแสดงความคิดเห็นกันง่ายกันเร็วก็เลยพึบพับพึบพับขึ้นมามันเหมือนจุดพลุครับตูมเดียวแล้วก็วุบแล้วก็หายไป
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ เหมือนกับผมมาเปิดประเด็นละถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่าปล่อยให้มันหายไปครับ
ครับ
ถ้าเปลี่ยนแปลงแล้วเกิดพัฒนาให้ดีขึ้น
อืม
ผมว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีกับทุกๆเรื่องถ้ามีคนดราม่าเปิดประเด็นขึ้นมาแล้วเปลี่ยนแปลงสังคมไปในทางที่ดีขึ้น
ครับพี่คำถามอ่าคำถามสุดท้ายครับพี่
ครับ
ในฐานะอ่าปล่อยเพลงออกมาแล้วแฟนๆโอ้โหคิดถึงพี่อุ๋ยกันมากมายถล่มทลาย
ครับ ครับ
แฟนๆถามว่าถ้าอยากจะฟังเพลงหรือว่าติดตามผลงานพี่อุ๋ยอีกต้องรอยังไงหรือยังไงครับพี่
ครับ ก็ติดตามได้ในแฟนเพจอุ๋ย
ติดตามยังไง
Buddha Bless นะครับที่ Facebook นะครับหรือ YouTube ช่อง Buddha Bless Band นะครับ ไอ จี ผมก็กุ้ยอุ๋ยนะครับ G U I O U I ก็เข้าไปติดตามกันได้ครับผมก็เนี่ยครับศิลปินอิสระก็มีแต่ช่องทางโปรโมทเราเนี่ยครับปล่อยติดตามกันได้ครับ
แล้วเรื่องผลงานเพลงครับพี่วันข้างหน้าเรายังจะปล่อยออกมาอีกยังไงไหมครับ
เอ่อ ปล่อยออกมาอยู่เรื่อยๆครับเดี๋ยวผมก็จะออกซิงเกิลต่อไปครับก็ รออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวขอ mix เพลงเสร็จถ่าย เอ็ม วี เสร็จเดี๋ยวผมก็จะปล่อยซิงเกิลที่สองตามมาเรื่อยๆครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่อุ๋ยบูดาเปสต์
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ